กองทัพบกร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยส่งครูมวยไทยฝึกทักษะการต่อสู้ให้กับทหารสหรัฐที่ฮาวายครับ ความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาในเรื่องของกีฬามวยไทยซึ่งเป็นมรดกประจำชาติล่าสุดกองทัพบกมอบให้ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินีโดยการสนับสนุนของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทยภายใต้โครงการมวยไทย for Official จัดส่งชุด ครูฝึกมวยไทยไปทำการฝึกมวยไทยให้กับทหารสหรัฐและกองทัพมิตรประเทศที่ค่ายทหารสกอฟิลบารักฮาวายสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติงานนอกชายฝั่งของกองทัพสหรัฐและสถานที่ที่กำหนดการสำรวจสำมะโนประชากรของสหรัฐโครงการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายน เป็นไปตามแนวทางการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลในการจัดส่งชุดครูฝึกมวยไทยที่มีพลโทสุรินทร์ปริยานุภาพเป็นหัวหน้าชุดไปทำการฝึกมวยไทยทางทหารให้กับกองทัพมิตรประเทศ สำหรับการฝึกเป็นการฝึกการตั้งการ์ดท่าเคลื่อนท่าเคลื่อนที่ท่าหมัดซึ่งเป็นท่าพื้นฐานจากนั้นเป็นการฝึกการศอกศอกตีศอกตัด ศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับศอกเฉียงกระโดดศอกและการฝึกแลกเปลี่ยนโดยทหารสหรัฐในการฝึกสอนเรื่องการจับล็อกการกอดปล้ำการควบคุมคู่ต่อสู้ซึ่งได้รับความสนใจอย่างยิ่งจากกองทัพมิตรประเทศและได้จัดกำลังพล เข้ามาร่วมการฝึกซ้อมในทุกวันนะครับสำหรับภารกิจของโครงการมวยไทย for Official นั้นจะมีภารกิจเริ่มต้นที่รัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาและจะจัดกิจกรรมต่อเนื่องไปไปในอีกสามประเทศด้วยครับ